ตัวเยอะไป
เล่นอะไรกันเนี่ย
นั่นมันหลักฐานแล้วไม่สามารถทำได้ได้
พี่ตอม
ก็แมนไปเลยเอานายไปเลยนายมีปืน
ไม่เล่นกับเขาเหรอ
ไม่มีใครเล่นด้วยอ่ะ
คู่ด้วยนายเร็วกว่าชาวบ้านเขาด้วย
หืม
ไม่มีใครเล่นด้วย
งอนเหรอ
เออ
ก็เล่นดี
พี่วินได้เวลา
พี่วิน
พี่วินข้างหลัง
วินไม่เล่นกับพี่อะตอมเหรอ
แล้วกบ
พี่อะตอมงอนนะวันหน้าพี่อะตอมไม่มาเล่นด้วยนะ
งอนเร็ว
อะไร
ไม่ใช่กับเรื่องแต่จังหวะ
อะไร อะไร
ถ้าพี่ไม่เล่นกับน้องงอนแล้วเนี่ย
ก็เล่นไงอะไรล่ะ ไม่พูด
เวลาเรียกอะไรก็ไม่สน
ก็ตอม
เนี่ย
พูดสิพูดอะไร
เจน่าทำอะไรหรอ
เรียกอะไรไม่สนอีก เรียก10 รอบแล้วก็ไม่
เอ๊ะ
ก็ถามว่าจะพูดอะไรก็ไม่พูดไงเออ
ก็ยังไม่มีอะไรพูด
เอา
มามันขมเบะเบะ ไปล้างมือปะ
ไคจูเนี่ยเป็นบ้าแล้วนะมันฆ่าคนในนั้นมันฆ่าพวกเดียวกันเลย
ล้างมือ ฮะ
นี่ไม่ใช่ไคจูนี่ไททันสปีกเกอร์แมนไคจูมาจากไคจูเนี่ยนั่งดูกันอยู่
พี่ตอมไปว่ายน้ำกันไหม
แล้ว
นายแล้วนะไคจูโดนปรสิตสกิบิดี้ทอยเลตสิ
ให้ไปว่ายไหม
มาข้างนี้
แกเป็นคนฆ่าพวกตัวเองคนทรยศ แล้วปรสิตมันฆ่าตัวแดนทำไมอ่ะ คือปรสิต สิงเจ้าไคจูและปรสิตก็สิงไททันหญิงด้วย แล้วตอนนั้นอ่ะไอเจ้าไคจูต่อสู้กับไตโซเยอร์หญิง
มาทางนี้ นี่มาเร็ว
ไตโซเยอร์หญิงโดนเอาปรสิตออกแล้วหลังจากนั้นไอ้ตัวเนี้ยมันก็โดนใส่ปรสิตเข้าไป
ป้าต้องเจไปหาเล่นกับเพื่อนปะ
แกฆ่าเขาแกพูด
พี่ต้อมกลับไหม กลับบ้านไหม ไม่กลับหรอ
เขาโดนปรสิตสิงร่าง